ทุกคนเราจะทำคลิปสั้นๆดีไหมสัก 2-3 นาทีของ Tropical Cafe ทุกคน นี่ฮะลูกค้าเข้าตลอดปังมากเป็นคาเฟ่แรกๆเลยถ้าเกิดเราลงจากรถไฟก็เจอที่แรกกันแหละนี่บิงซูอร่อยมากอันนี้เป็นข้าวผัดแบบ แกงไตปลา มีความเป็นปลาทู น้ำส้มแบบสมุนไพรชาเขียวใส่ลูกตาลอะไรเงี้ยรสมากเดี๋ยวเก็บบรรยากาศสั้นๆเนาะโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะต้องแบบมุ่งหน้าไปที่พักค่ะไปชาร์จแบตลบ memory เตรียมโพสให้ชาวโลกเห็นว่า Tropical Cafe อยู่มุมไหนอยู่กันตังต้องมาที่นี่อะไรเงี้ยฮะมาเที่ยวที่นี่ต้องมานั่งรถไฟมาก็ได้ขับรถมา20กว่ากิโลนั่งรถไฟมา5 บาททุกคน20 นาทีถึงเลย มันไม่แปลกนะที่ชาวตรังก็จะมาเที่ยวที่นี่แล้วก็พอตอนบ่าย 2เขาก็กลับเมืองตรังปกติเขาก็นั่งรถไฟตอนเช้าเดี๋ยวก่อนออกประมาณ11 โมงสิเนาะ11 โมงจากเมืองตรัง นะฮะมา5 บาทก็มาถึง Kantang แล้วก็พอบ่าย 2ก็ กลับ นะฮะกลับไปเมืองตรัง จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มาดื่มด่ำความเป็นธรรมชาติเมืองแพขนานยนต์เมืองยางพาราต้นแรกนะฮะแล้วก็ใครจะอยากค้างคืนก็ไม่แปลกที่พักเรา ออกมาพักที่ Kantang Loftel ชอบมากนะฮะนี่ฮะบรรยากาศเดินโค้งๆแบบนี้ไป เดินไปนิดเดียว ประมาณ100 200 300 400 เมตรก็จะเจอบ้านพญารัศดาแล้วก็เทศบาลตรัง นะคะแล้วก็ อำเภอตรังก็จะถึง Loftel หรูมากนอนสบายจนไม่อยากไปไหนเลยทุกคนจะไปเขาตำหนักจันทร์ก็หาวันเอาเดินขึ้นเขาได้เบาๆค่ะได้เห็นแบบวิวจากข้างบนจะเห็นแม่น้ำตรังใช่ไหมปากแม่น้ำตรังสวยๆเนี่ย Tropical Cafe อยู่ตรงนี้ เมนูปังมากอร่อยมากทุกคน สุดยอดนี่ของฝากของใช้ค่ะ นะฮะ ใครจะแบบ ชมมีเวลาชมสถานีรถไฟกันตัง1 ใน 10ที่สวยที่สุดเราย้ำบ่อยมากอย่าเบื่อนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางคนดูคลิปแล้วไม่ได้ดูต่อเนื่องนะต้องถ่ายไว้หลายๆคลิป EP 1 2 3 4 5 6 7 8ทุกคน นี่ฮะ สวยไหม เดี๋ยวเราแอบมาดูเมนูอีกรอบหนึ่งสำหรับ EP ช่องนี้ นะฮะทุกคนจะอร่อยหวานชื่นใจ อร่อยมากทุกคน เจาะลึกเมนูต่างๆนานาทุกคนสปาเกตตี้ผัด ขี้เมาสปาเกตตี้นี่ฮะอ่านตามนี้อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะฮะข้าวผัดปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วซาบงซาบะกะเพราหมูกระทงกระเทียมยำกุ้งสดมีหมดเลยสมูทตี้อิตาเลียนโซดาพิซซ่าแอมชีสก็มี นี่ฮะ fruit salad แซลมอนสเต็กแซลมอนมีหมดเลยข้าวผัดขมิ้นปลากระพงข้าวผัดแกงไตปลาแกงเขียวหวานทะเลปลาเค็มไข่เค็มนะมีหมดเลยทุกคน เดี๋ยวพาไปดูข้างในหน่อยแล้วกันไป มีชั้น2ด้วยข้างบนทุกคน
ไปเซ่สามหกทำไม นาเซ่เซ่เซ่ล็อกอยู่กับเซ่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  แต่เขาย้ายอยู่
หน่อยโชว์ของเขาเลยตัว
ก็ไม่ให้ครับ
โชว์ของกินเรือ
ลบนะ
บอกนะ ใช่
พวกคุณลูกอะไร
ไป